สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอัลติส ปีศูนย์สาม ตัว J เอ บี เอส Airbag รถบ้านครับผม ผมรีวิวสีให้ดูรอบคันนะครับ เนี่ยฮะ ไฟหน้ายังใสยังสวยนะครับผม นะฮะ สีสวยนะครับคันนี้ ครับ เจ้าของเดิมเป็นทหารนะครับนะฮะผมรีวิวสีข้างซ้ายดูนะครับ เป็นทหาร ค่ายสุรนารีนะครับ ภาษีเจ็ดพฤษภาหกหกครับผม นะฮะ ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดใช้ได้ยาวๆนะครับ นะฮะ รถสีสวยนะครับพี่ นะฮะเจ้าของเดิมเป็นทหารนะครับรถสองมือทหารใช้ทั้งสองคนแล้วนะครับ นะครับ นะฮะ รถสวยนะครับ อ่า คันนี้มาพร้อม แอล พี จี หัวฉีดนะครับใช้ได้สองระบบน้ำมันด้วยนะครับสีข้างขวา ใช้ได้ทั้งน้ำมันทั้ง แอล พี จี นะครับประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูข้างในนะครับ นะฮะ ข้างในคอนโซลอะไรสวยนะครับรถบ้านสวยอยู่แล้วนะครับผม นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ วิทยุติดครับแอร์เย็นเจี๊ยบครับ นะฮะมี แอร์แบ็กนะครับ เอ บี เอส Airbag นะครับตัว J คันนี้เป็น เอ บี เอส Airbag เนี่ยฮะเบาะเดิมโรงงานสวยๆเลยนะครับกำมะหยี่ แผงประตูครับ สวยๆเลยครับทรงดีสีสวยครับคันนี้ นะครับข้างหลังนะครับ นะฮะแผงประตูสวยนะฮะเบาะข้างหลังไม่มีขาดนะครับ กำมะหยี่โรงงานเลยนะครับผม นะครับไม่ดู ฮะผ้าหลังโครงผ้าหลังคาขาวนะครับรถบ้าน ครับ คันไหนรถบ้านผมก็บอกรถบ้านนะครับไม่ใช่มาบอกแท็กซี่นะครับแท็กซี่ผมก็บอกแท็กซี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างขวานะครับเนี่ยครับ นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ นะครับ เอ บี เอส Airbag Engine ขึ้นครบนะครับ ติดเครื่องหายหมดนะครับ นะครับ นะครับ แอร์เย็นนะครับ ผมให้ดูห้องเครื่องครับ นะครับเครื่องนิ่มๆเงียบๆเพราะๆเลยนะครับผม นะครับมาพร้อม แอล พี จี หัวฉีดใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ นะฮะ รถไม่มีชนหนักเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ นะครับ ซ้ายขวาเดิมโรงงานนะครับ นะครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูครับ เครื่องดีนะครับไม่ควันไม่ไอ เนี่ยครับ นะฮะ เครื่องนิ่งๆนะครับ นะครับ คานหน้าเดิมนะครับ โลโก้อะไรอยู่ครบหมดนะครับนะฮะ เครื่องเดินเพราะๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ นะฮะ น็อตไม่ขยับเลยครับข้างหลัง สวยๆเลยนะครับผมสองข้างเลย นะฮะ ครับมาพร้อม แอล พี จี หัวฉีดนะครับ นะฮะถังโดนัท นี่ครับผม สวยๆเลยนะครับ นะครับท้าย ยาแนวเดิมหมดนะครับเนี่ยครับ ถัง โดนัทนะครับอ่าแม่แรงประแจครบหมดนะครับ ครับ ดูรถทดลองขับพรานกห้ากทมนะครับต่างจังหวัดมีบริการส่งเหมือนเดิมครับผม เช็คเครดิตที่เฟซได้เลยครับผม อ่าคันนี้ผมขาย แปดหมื่นเก้าพัน พอนะครับ ครับ เกียร์ออโต้เอาไปขี่ เที่ยวก็ได้กลับบ้านสงกรานต์ก็ได้ครับเอาไปส่งลูกไปโรงเรียน พาพ่อแม่ไปหาหมอไม่อายใครครับผม นะฮะ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ